แลงนี้นะ มาเซาะหาเอ็นแก้วอะ ใค่อยากกิ๋นต้มเอ็นแก้วแซ่บๆ เนาะ ก็เลยขะใจ๋ล่นมาเซาะหาเอ็นแก้วก่อน เขาว่าตี้นี่มีขายนะ ก็เลยมาแวะผ่อกำก่อน ขี้คร้านขึ้นบนห้างใหญ่อะ มาผ่อในตู้ดู โอ้ อะหยังก็หมดเนาะ มันจะมีก่อจ้า โอ้ นี่โด นี่โด ปะละ ต้มแซ่บๆ เนาะ กิ๋นส้มๆ ซดฮ้อนๆ นะ โอ้ เหมาะขนาดอะ ต้มสักหม้อนึ่งเนาะ โอ้ กิ๋นหื้อมันสะใจ๋ไปเลยนะ เยียะกำกิ๋นเองนี่มันตึงเหมาะขนาดอะ ตู้ตั้งกิ๋นเนาะ กลับมาถึงบ้านก็ขะใจ๋เอามาล้างทำความสะอาดเนาะ เนี่ย ได้ขอบกระด้งมาตวยเด้อ เดี๋ยวเฮาจะเอามาต้มสูนกั๋นเนาะ เนี่ย ใส่เห็ดญี่ปุ่นเหียน้อยเนาะ เครื่องมันก็มีจะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีเนาะ แล้วเฮาก็มาลงมือเยียะกั๋นเลยนะ ตั้งหม้อหื้อน้ำมันเดือดๆ เลยนะ พอน้ำมันเดือดละ เฮาก็โจ้นจะไคร้ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดนี่เฮาก็ใจ๊เป๋นเห็ดญี่ปุ่นเนาะ กลิ่นมันจะได้ลำเวลาขบนะ มันงึดๆ น่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเหียน้อย ผงนัวเหียน้อย น้ำมันจะได้หวานๆ แล้วกำนี้เฮาก็เอาเอ็นแก้วกับขอบกระด้งนะ ใส่ลงไปเลย กำนี้เฮาก็มาปรุงรสชาติต๋ามใจ๋ชอบเลยเด้อ ใส่น้ำป๋าลงไปน้อย มันจะได้หอมๆ แล้วก็พริกคั่วเนาะ แล้วก็ข้าวคั่วน้อยเนาะ ตี้บ้านชอบใส่ข้าวคั่วตวยอะ เวลากิ๋นนะ มันจะได้หอมอะ วันนี้ฝนตกเนาะ เฮาขี้คร้านไปขุดคานะ ต้มง่ายๆ อย่างเอี้ยก็เอาแล้วเนาะ เนี่ย พอมันเดือดพล่านขึ้นมาอย่างอี้แล้วนะ เฮาก็ใส่ผักลงไปเลยเด้อ ผักตี้ใส่ลงไปก็มีใบกะเพรา ใบมะกรูด หอมแป้นเหียน้อยเนาะ แล้วเฮาก็ปิดแก๊สเลยนะ แล้วก็บีบมะนาวตวยลงไปเลย ปรุงขนาดนี้นะ บ่ลำก็บ่จ้างว่าจะใดแล้วเนาะ บีบมะนาวแล้วนะ หอมขนาดเลยอะ เนี่ย แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย หันก่อ น่ากิ๋นขนาดอะ ซดน้ำฮ้อนๆ เนาะ ป่ะ กิ๋นข้าวกั๋น